สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้เราอยู่กันในช่อง S A D HOO นะครับ แล้วผมอยู่กับใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เปิด
สวัสดีครับผมชื่อกัน Channel
อะไรไม่ที่ไม่มีผู้ติดตามเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาเปิด อ่ะ คนเข้ามาเลย วันนี้ผมเป็นเจ้าของห้องครับ เออ ผมเลือกโหมดคล้ายๆ Imposter นะครับ เฮ้ ใครเป็นคนเกิดเริ่ม ผมเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอ
เออผมจำได้ผมใส่ เออไม่รู้เหมือนกัน
คุณกับผมใครจะได้เป็น
ผมไม่รู้
นี่กันคนที่เป็นกัน Channel นี่คือหลานผมเอง
ไม่ใช
เป็นหล่าน โอเค เรามาเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ อ่ะคุณกันขยับตัวหน่อย
ผม อืมกดกระดิ่งอยู่ไหม
มานี่ ห้ามกด
อืม
โห เริ่มเกมมาก็จะเอาเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมต้อง
ผมต้องแก้ quest ผมแก้ข้างล่างคุณแก้ข้างบน
เอาแหละทุกคน โอเค ผมต้องไปแก้อีก
เร็วเร็วเร็วผมกลัวฆาตกรเนี่ย
ผม
ผมอยู่ข้างล่าง
ผมกำลัง
โอเค
กำลังพูดว่าผมกำลังจะ ไป เอียง
โอ้ย
ทำยังไงเนี่ยทุกคนช่วยสอนผมหน่อยอ่า
เฮ้ยเขาใส่กระดิ่งเรียกกินอาหารเหรอ
โอ้
ใครเขาจะมาเสิร์ฟอาหารเหรอ
ใครอ่ะ ฉัน ฉันว่าน่าจะเป็น
คนนี้
ไหนว่าไหนว่า นี่ ว่าคนไหนล่ะ
ฉันว่านะ รอ
สีอะไรล่ะ
ก็สีเขียว
สีเขียวฉันว่าสีฟ้า
ฉันว่าสีแดง
ไอ้
คุณนี่คนนี้ใส่
เอิม
ปั๊บปา
มัด
ฮ่าผมจะลงไปกันล่าง ไม่ทำ quest ของผมดีกว่า
ผม
ผมไม่คุย วันนี้ ผมจะให้เงินลูกไป แค่นี้พอครับ โอเค เอาไปสิบสี่ห้าล้าน สิบสี่ล้านบาท ไม่เยอะเนาะ
ผมกำลังทำ quest อันนี้
ทำไมผม quest ผมมีแต่ด้านขวา มีแต่ไม่มีจะฝั่งด้านซ้ายเลยหกแปด
เออผมต้องไปตรงนี้นะ
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง ผมมีเรื่องฉุกเฉินทางอาหาร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งร้อยหนึ่ง ผมมีเรื่องฉุกเฉิน ชิปกับเดวนี่ส มนุษย์หน้ากากแมน
ใครเป็น ให้ทุกคน
ผมตายแน่ ทุกคนเชื่อผม แล้วคุณกันอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังตาย
กำลังจะตายเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเกมเจ้าดีนี่ ไม่ไม่ตายให้หมดซะ
อืมแปลว่าคุณเป็นสินะ
ผมบอกมาแล้วผมเป็น แล้วคุณเห็นผมทำ quest อยู่ไหม
อืม
ผมไม่ได้เป็น ผมให้คุณดูไปแล้ว
คุณไม่เป็น
ปิ๊บ
แล้วใครจะเป็น
ดูสิ เอ้ย ผมกำลังทำ quest อยู่เลย
โอ้ผมกำลังไปหาแฟนอยู่เลยใคร
หาหาแฟน
หาบอยเฟนกัน
ตื้อดึด
นี่คนผมว่าเชื่อผมเถอะหน้ากากเป็น
จอมโจร จอมโจรนกฟีนิกซ์
ตามโจมแห่งโลโมซิตี้ผมเหลืองไง
สีเขียวเข้มหรือสีเขียวมิ้นท์อ่ะเอ้า เฮ้ย ไอเขียวโหวตผม
ผมว่าแล้วไอ้เขียวไอ้เขียวนั่นมันต้องเป็น เนี่ยไอ้เขียวนี่มันต้องเป็นทุก
แต่คุณโหวตไอตัวข้างล่างสุด อย่ามาแอบอ้างนะ เจ้าโจร โจรขโมยขนมปังปิ้ง
โจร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 โลโมซิตี้
เออ ผมจะบอกอะไรทุกคนให้นะครับ ที่ผมมาโดนถูกขังอยู่กับพวกนี้ก็คือ มีคนมาทิ้งเราพวกนี้ใช่ไหม
จอย
มีคนมาทิ้งเราที่นี่ เพราะเพราะอะไรไม่รู้อะแต่ที่ผมรู้ ผมไปทำความผิดนั่นก็คือ ไปไปวิ่งราวขโมยหมูปิ้งคนอื่นมา แล้วผมก็มาโดนถูกทิ้งอยู่ในบ้านร้างนี้
โอ้จอเลยนะคุณบดไอ้พวกไอ้นี่เลยมันกด มันกดเยอะ
เฮ้ยแต่มันถ้ามันกดอย่างนี้แปลว่ามันต้องการป้องกันตัวอ้าวผู้สงสัยหายไปหนึ่ง อ้าว รู้แล้วว่าใคร
รู้แหละ ข้างล่าง
ไม่ต้องมาอ้างตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยว ถ้ารอ ถ้ารอเป็นล่ะ เฮ้ย ไอตัวเขียวมันโหวตว่ะ
อื
แหมคะแนนสูสีกันเลยนะครับนี่
ม พวกเราจะโหวต
คุณกันครับพวกเราต้องหนีไปด้วยกัน
ป้าพวกเราต้องทำ quest ต่อ
คุณทำ quest เสร็จยังผมทำเสร็จแล้วนะ
ผมยังไม่เสร็จเลย ตรงนี้ช่วยผมหน่อยคุณคุณช่วยไปทำอันนู้นหน่อย
โอ้ยทำสัญญาทำสัญญารอลิงด้วยเหรอ เสียงเวลาจะหมดอ่ะ ปิ้ง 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 เร็วมีใครทำเสร็จแล้วบ้างเนี่ย
เสร็จสักที
เสร็จหมดยัง
ยัง
ไอ ไอแหวน
ไอ้ดอนแค่ สีเหลืองไอ้สีนี่มันเป็น
สีอะไรอ่ะ
ช่วยช่วยมากดหน่อยช่วยมาข้างบน
สีอะไรล่ะ
ไอ้สีเหลือง
โอเค
สีเหลืองนั่น
<laughs> สีเหลืองเหรอ
อือหือสีเหลืองที่มีผมอ่ะ
ผมทรง เย้
เย้พวกเราชนะ เราเริ่มเกมใหม่อีกนะ
ใครนี่คือโคโรนาใช่ไหมครับ ตัวแดงๆนี่
ผมไม่ใช่นะ
เราต้องรออีกตั้งสิบสี่วิ
คุณตั้งหาก
เฮ้ทำไมผมเป็น โอ้ เป็นสีขาว
ผมได้เป็นสีเหลือง
สีเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ก็น่ะคือ <laughs> ไงล่ะ ใครได้เป็น imposter ผมไม่ได้เป็น
นั่นน่ะจะเป็นฟ้าเลย
เดี๋ยว กลัวคุณเป็นสีเหลืองแต่คุณคุณอยู่คนละ map กับผมเนี่ยนะ
เปล่า นี่คุณอยู่นี่
ผมไม่เห็นคุณ
อ้าว
เพราะว่าคุณอยู่คนละ map กับผมไงล่ะ
อ้าว
แหม่ต้องเล่นต่าง map เป็นแหละ บ๊ายบาย
ผมไม่ได้เล่น
ฮะ ผมต้องชนะแน่
อืม
ประเทศไทยต้องชนะ
เห็นแวบแวบแต่ยังมีคนเป็น
ตึมตืดึมตืดือดือดือดึมดือดือดือดึมตืดือดือดึม
มีอะไรสอบสวนไหมไอ้สีฟ้า
ไอ ไอตีเปลืองไม่ใช่สีเหลือง ไอตัวสีเปียว แกเป้งแน่เปยราคาทาตา ไอสีเขียวสิ
ต่อหน้าต่อตาเลย
โหวต H U ไม่ใครจะบอกว่าไอตัว H ปิ๊บ
ฉันชนะ
ชนะไวจัง
ก็ผมเห็นสีฟ้ามันกิน
เฮ้ยชุดดาว
เช่นผมเห็นคุณกิน
ชุดชุด down up down up
คุณออกเลยออกเลยคุณ คุณเข้าตามผมนะ
เราจะหลบ เราจะปิดคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมด้วยนะครับ